<laughs> เอาติด
ขันออกแล้วปุ๊บลงเลย เอาติดตาม
<laughs>
เด้งแล้วปะล่ะ ฮะเด้งแข็งแล้วปะ วางเลยวางเลยวางเลย เอาเหใส่ก่อนเหใส่นะ ใส่ เปิดมือแล้วกัน เปิดมือเจ้าเนาะก่อน
สรุปแล้วว่ามีใครเป็นแต่คน คำใหญ่ๆ
ครัวมั่ว
เทปวิดีโอชุดนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคาย เด็กน้อยที่เบิ่งอยู่ควรเอิ้นผู้ปกครองมาเบิ่งนำซอยกันเบิ่งซอยกันแซ่กันออกไปให้ป้าข้างบ้านเพิ่นได้เบิ่งพร้อมเดี๋ยวเพิ่นสิคุยกับเขาบ่ฮู้เรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะบางอย่างอาจบ่ตรงใจของใครหลายๆคนถ้ารับทราบข้อตกลงกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับครัวมั่วๆตอนนี้กำลังติดเครื่องสาปลากัน สาปลากินเลี้ยงปีใหม่ครับ สงกรานต์ไทยเอา นี่ครับวิถีชีวิตบ้านๆมีสระอยู่สองสระนะครับ เดี๋ยวจะสระข้างบน จะจูบน้ำขึ้นมาแบบวิถีบ้านๆแล้วค่อยลงไปจับปลาครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กับครัวมั่วๆไปครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เอ๊ะคิดเล่นกันตั้งนาน <laughs> หลังจากทำตั้งนานนะครับ ปั๊มสูบน้ำเริ่มทำงานแล้วเดี๋ยวเราจะรอว่าน้ำจะบกตอนไหน น้ำบกเราก็ลงไปเก็บปลาพี่น้องลงไปเก็บปลาข้างล่างเลยล่ะนี่ สระนี้
รูปตายตายซ้ำตี
เกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับ อุบัติเหตุรอบที่2เครื่องดับ ไม่รู้ว่าสิซ่อมจังได ตอนนี้กำลังเปลี่ยนกล่อง กว่าจะรอขึ้นได้นะครับกว่าจะรอน้ำขึ้นได้ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนแผนนี้ก็ต้องรออีกนะครับสงสัยก็ต้องรออีกรอบนึง กว่าจะได้กินครับทุกคน ติดบอ ติดบอต้องได้รออีกแน่นอนเนี่ย น้ำกำลังจะแห้ง เกิดเหตุอุบัติเหตุอีกรอบเลย เฮ้ยจะได้กินไหมล่ะปลาวันนี้ อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับถ้าดูดกันอีหลีก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ก็คงจะรู้ว่ามีปลาบ่มีปลา สระนี้เป็นสระบนนะครับจะมีสองสระ นี่ อันนี้เป็นสระเล็กๆ ที่ดูดข้ามไปฝั่งโน้นเป็นสระใหญ่ ต้องลองปั๊มลองรออีกรอบครับ <laughs> ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เก็บปลาได้จักตัว กล้องไว้ที่นั่น รอครับ ไปดูครับผม ว่าจะไหลไม่ไหลรอบนี้ไม่ไหลไม่ไหล นั่นเลย มาแล้ว โอ้โห มาแล้วครับ ท่านผู้ชม จะได้กินปลากันมาครับมื้อนี้ มาลุ้นกันอีกว่ารถจะกลับบ่ ตอนนี้น้ำไหลแล้วนะครับ ปลุกปั่นกันประมาณ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงไหลที นี่ ยาวไปยาวไป ว่าระหว่างรอสูบปลานะครับ รอสูบปลา
ทำไมก็กินบอก
นี่
ให้ยายกินข้าวนะ
ตำบักฮุง ทุ
งอนะ
จะได้กินปลาไหมนะ ผมได้กินปลานะครับ
โอ้เขาไปเล่นน้ำตกเลยล่ะปะเต้
คุยก่อนเลย
น้ำตกปลาเยอะ
ข้าวสาดดิ
ตำบักฮุงกันเลยครับ นี่
ผู้ใหญ่ก็ว่าผู้ใหญ่ขุนแปลงอยู่ว่าเมื่อตั้งวันให้เลยกิน
อืม ครับครับ
ของกินปลานานได้กินนะพี่ ของแม่ปลานี่ต้มปลาป้ามาละหาเขาแจกแล้ว
ไอ้สีแท้นี่ปลาผ้านะ
โอ้แต่ เป็ดสายข้ามโตโลแต่น้อย พักปั่นกันถ้าพอเก่งจะพาไปแอบในหุ่นละสามน้อยมั้งนะ
สมเนื้อครับ
แล้วมันนี่ตัวนึงอะทนอุ้มแล้วมันดิ้นแหงนะจับโยนลงท่าเนี่ยนะ
คุยแล้ว
มันมาควัดตะฟังเนี่ยควัดกุลุยกุลุยอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เข้าอ่ะกิน ถ้ารอกินปิ้งปลาสิ
ตัวนึงจะว่าจับได้ก็ไปปล่อยน้ำเลยมันเด็ก
ครับ
ตัวน้อยๆเอา
ก็เลยปล่อย
ได้ปลาซื้อปลาไปปล่อยก็มาเห็นปลาใต้ต้องคอมต้องคอมแล้วก็ไปปล่อยน้ำกันระวังแสดง
เอาลุงนัท
ต้ม
เลี้ยงเป็ดก็ได้ปลากินเบิด
กินข้าว
แห้งเราก็มีบ่มีปลาเราเป็ดกินปลาเบิดมันนะ นั่นว่าปลากินเป็ดอันนี้ว่าเป็ดกินปลาปะเนี่ย แห้งนะ กลายไปก่อนกินเป็ดเบิดปะเนี่ย
กินกับส้มหมู หมูเอ้ย กับส้มมะกอ
รออยู่เนี่ยนะมันโบกมันโบก ที่มันเกิดไหม
ยำเนาะ
นะ ติดยัง
เนื้อร้าน
ที่แรงขากันเล่นอยู่นี่อยู่มันมันเลย
บ่ให้บ่ลงว่ามันบ่มีแหง
ครับ
บอกถึงหักอันนี้หักอันกำนันนะแข็ง
ถ้าหาบ่ ไปกับตั้มไปร่อนโยกเราเดี๋ยวนี้ ในน้ำทำไหนก็ได้ผมสำคัญนี้วันเดียวอ่ะ ไปสู้ที่ไหนอีก
สางเหล้าเลยครับเนี่ย
ให้พนักงานพอ
พอเป็นข้ามหัว
อยู่บ้านปากป่องได้ละ
สมเนื้อ
อยู่บ้านปากป่อง
เมื่อวานนี้เข้านี่ก็ท่านี่
สมเนื้อแซ่บ
โอก็บ่ติด โอเคโอฮะโอเคโอเคก็ว่าบ่เห็นปากป้องก็ได้
เมื่อวานนี้ลิ้นอยู่บ้านปากป่องยัง
เมียก็ว่าห้ามห้าอยู่ ก็ไปตายอันนั้น
ๆลองท้องแล้วก็ไปดูปลากันนะครับ ก็จะได้ปลาบ่อ อุ้ยช่อน ดูกันทุกคน เนี่ย เอาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ เปิดปากท่อนะครับ น้ำมาลง ไม่ลงน้ำ ไม่ลงนะ เป็นกำลังใจอยู่ข้างบนแล้วกัน กำลังใจรอบสระ ดับเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวก็เป็นพิธีกรรมจับปลากันนะครับทีนี้ จับกันยาวๆไปเลย
มันมาแต่ขี้ต้มป่าพ่มา
บอลเริ่ม เริ่มเพิ่มเลย
กูมีสองตัวก็ตัวนึงไปได้ก็ปลาคอ ตัวเดียว แนวไปได้เอากูตั้งไว้แต่ฟังมันมีให้เข้ากูอ่ะ
เราก็เก็บเอาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอย อะไรที่กินได้เก็บหมดเลย นี่นะครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา กุ้งนะครับนะ
ไอ้วิ่งพี่ก้าไอ้กุ้งนะ มีแต่กุ้งโอ้ ก็ดีว่ามีแต่กุ้งนะกุ้งว่าจัง
วิธีเอาแล้วก็ร่อนนะครับร่อนเอากุ้ง
วัดใจเนี่ยนะ
<laughs>
ทางเลย
ใส่กุ้งหมดละก้า แล้วก็มาล้างตัว
โอ้ยกุ้งตัวบักไง แล้ว
กุ้งกับปลาไปเลือกก่อนครับ ปลาก็ดี ให้ยังกิน
ไปลาบพอแล้วเอาเกตออกลาบ
น้องนัด
ต่อเกตออกลาลาบเขาหายบ่ เอาดีนะมันขี้นะ
ที่ป่าเกยเลย
ขี้ป่า
อืม
เอาไหมนะ
ปลา
ลาบเป็นตัวใหญ่ๆรู้
โคตรปลา
สดๆโรยเกลือค่ะโรยเกลือค่ะ
โรยเกลือครับ
โรยเกลือย่างสดๆเลยค่ะบ่ไส้บ่ขี้อย่างนะคะ
<laughs> นี่ครับวิธีแบบบ้านๆ
อุ้ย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 
ว่าฆ่าไม่ฆ่าปลาก่อน <laughs> จะมาย่างยังไงเธอไม่ฆ่ามันก่อน ย่าง กดไว้นะ
ผู้นี้ก็อีบายแล้วเดี๋ยว
สงกรานต์ปีใหม่ แก้มครับ
ขี้ตามาได้วะยังเดี๋ยว
หวานเจี๊ยบซิมครับซิม ปลาหวานๆสดๆจากสระ
อาบน้ำกันใช่ป่ะ
เอายานะ เดินหนี
อาบน้ำใช่ป่ะ
หวานเจี๊ยบครับ
รอ
ชิม
ปลาสด สดจากอัน
สระ
โอ้ข้าวพัวเลย ส่วนเฮียปักหมอมเลย ร้าน
แต่นะ
ของกินธรรมชาติข้างตัวเรา
หวาน
เราไม่ได้เห็ดน้ำ
หวาน
อาจารย์มามันก็ลาว่าจังฮอ
ปลานี่จะเนื้อหวานนะครับรสชาติจะออกหวานเลยล่ะ หวานนี่เป็นแบบหวานธรรมชาตินะครับจากเนื้อปลา ตัดกับรสเกลือนิดๆเค็มหน่อยๆโอ้โหหวานอร่อย
คมกับคมฮะ
ผมว่าน
นัวเด็ด
มันคมแบบ คือดีปลาให้ผม คือดีปลาจัง
มันมีรสหอม
มีจงอางครับวันนี้
เอามัน
เมนู ก้อยกุ้ง อันนี้ซอมหอย ซอยหอม
สอมหอย ปอกกิน
นี่นะครับ เดี๋ยวจะก้อยกุ้ง แซ่บๆสูตรนะครับ นี่คือสูตรก้อยกุ้ง
เจ้าก้อนแล้ว
ก้อยกุ้งสูตรลุงนัท ใส่ลงไป มดแดงนะครับมดแดง ใส่มดแดงด้วย
เอาก้อนแล้วค่อยเอา
ถึงนี่เดียวเมาคือเดียวแล้วเนี่ยมันบ่อันนี้มันบ่
ลุงนัทใส่มะนาวเนี่ย
ตัวท้อง
บ่ใส่เลยดิ ใส่ส้มมดแดงเลย
ต้องให้มัน
นี่ครับเป็นตัวเป็นตัวเลยนะ มาเป็นตัวเป็นตัวเลย
อย่าไปอบอย่าให้มันกินด้วยนะ
สูตรครัวมั่ว
เอาไหม
อันนี้ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะ
เพิ่มมะนาวอีกนิดหนึ่ง ต้องสองยิม
ใส่มะนาวเพิ่มเป็น2 งีม เป็น2 งีม
ยิมเดียวไม่ได้ต้องสองยิม แดงไม่แตก
ต้มไม่ช่อนนะครับ นี่ครับหน้าตา ก้อยกุ้งใส่ไข่มดแดง ถึงเวลาชิมแล้วครับ เป็นไงก็
ก้อยกุ้งนะ
น้ำ
ไก่ไก่ กุ้งให้
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
ปลาเนี่ยตักเอา
ก้อย กุ้งตัวหวานครับ หวานเจี๊ยบเด็ด อร่อย ชิมต้นปลาก่อน ต้มปลา
ก้อยกุ้ง นี่อยู่มีเด็ดกินก้อยกุ้ง
แล้ว
นี่มาถึงโบ๊กทีนี้
กิน
มาถึง
ต้มปลาคอนะครับ
นี่แล้วนะเกียดนะ
หั่นข้างแต่ตัดปิ้งปลารถเนาะ
ซุปน้ำหอม
ไทยทุนตายอยู่วอกๆเนี่ย
ปลาสดๆมันหวานครับ
บ่ได้ดินแล้วเข้าไว้ หั่นข้างแต่ตัดปิ้งปลารถ
น้อยฮะ
อยู่สงสนวาแล้วเนี่ย
กินยัง
เมาเนอะแล้วนะ ได้ก็เฮเขานั่นเลย มีเขาใดก็เฮเขานั่นเฮคนเฮงาน
บ่ได้จับไว้สูงเลยแล้วจับต่ำนี่แหละกระลินเหียงมือแล้วเนาะ จับเทียงใดกระลินอย่างนั้นนะเนาะ จับสูงดิ
อร่อยไหม
โอ้
ยรับประคอนะ
เอาหอมกันแล้วก็ไม่ได้หอม เอาเบา จับอย่างไรดีจะบ่หอม
นั่งไหมคะโสดนะนั่งได้อยู่ก่อน นั่ง
ให้นัด
กินกิน
กินแล้วข้าวกับ
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง แดงขาว
กุ้งตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่มันเป็นกุ้งน้ำเลยเว้ย
ติดกันเนี่ย
โอ้แล้วแต่เฮียแล้วเนาะ
ไปแล้วเรา
แต่เฮียเขาบ่มา
ป่าไปล่าแล้วแกยักอายขึ้นมา
ครับ
ท่านบ่มาแฮเนี่ยเนาะ เห็นอันนี้เราเห็นตาตี
แซ่บ
โยกสินะ
บ่เห็นยาแดงนี่
เห็นยาแดง
รอพิษกับบ้านไว้เบิ้ลแล้วนะ
แซ่บ
อ๋อไม่เบิดได้น้อยดิ สามมุมนี่แหละอ๋อมันเบิดแล้วเว้ย
มันหวานครับ
ผู้ลูกใส่
หวานแซ่บ แซ่บนัวแซ่บนัวโบ๊ะ
ที่ร่มจะนั่งก็ไม่ได้
แมวก็อร่อยครับคำสุดท้ายครับอิ่มแล้ว
แต่ว่าเขาอิ่มหมดเลยแล้ว
ว่าอยู่
เนี่ยคันนั้นว่าเขาปุ๊บไปเต็มบ้าน
มีต้นเดียวถ้าอยู่ฮะ
เอ้า ไข่หน้าไข่ตาว่า จ้าเลย
คำสุดท้ายครับ สุดท้ายเราจริง
เอาแล้วบ้าน
ว้าวนั่นมาพูดว่าเต็มบ้านเมียมันต้นเดียว
เต็มบ้านตายโอ้ยไม่มาเข้าไอ้ก็มามั่นด้วยนะ
ไข่หน้าจะ
ส่วนยางนะยาง
เด็ด